นี่ครับเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ล่าสุด ASUS VivoBook เปิดดิ
นะ
อ่ะเปิดเลย
อ่ะเก่งไปเลยเก่งไปเลย
เออดูโอ้ย นี่ครับนี่เดี๋ยวเอามานี้เออนี่ครับ
body
body ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ
อืม
นี่มีช่องระบายลมฝั่งซ้ายฝั่งขวา นี่ดูใกล้ๆดูใกล้
ทีหักทำไมวะ
โมเดล 53S 533E โน้ตบุ๊ก PC เย้อลูมิเนียมสวยมากเลย
ราคาประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ เปิดดิ
อืม
ขอดูด้านข้างหน่อยด้านข้างด้านข้างด้านข้าง อ๋อ มี HDMI USB Type C หูฟัง มาถอดสายก่อน
อือหือ
นี่แจ็คเล็กนะครับ
อืม
แจ็ค ฝั่งนู้นมี SD card USB แล้วก็ USB 2รู บางมากครับ ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้จอ 15 นิ้ว ปุ่ม Enter i7
ถ่ายให้มันตรงๆหน่อยถ่าย
i7 i อะไรวะ i5
i5
Gen 10
อืม
มีกราฟิกแยกของ Intel ต่างหาก
I ลาน I R I S ไม่เรียกยากว่ะ
IS X อะไรเนี่ย ตัวนี้ XE
เดี๋ยวเราเปิดโน้ตบุ๊ก
นี่ครับ
นี่ครับ VivoBook S15
เสียง Harman Kardon ด้วย
คือยังไงเก่ง
ก็เสียงดีไงมันก็ดอนเสียงดังตึบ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 อะไรประมาณนี้ไม่ใช่เสียง
คือไงเก่งฮามากระดอน เหรอ
Harman Kardon กับ JBL อ่ะพี่
โอ้ FHD
ใครวะเนี่ย เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
ดูสเปคหน่อย
อืม
นี่จอครับตรงซ้ายก็ยังชัด ขวาก็ยังชัดนะครับ ดู Task Manager หน่อย เร็วมากเปิดปุ๊บมาปั๊บเลย
เก่งเราดูได้ไหมว่าฮาร์ดดิสก์มันอะไร
ดูได้นี่ไงจะดูนี่
ดูได้
แต่พี่บอกให้เขาซื้อแบบ
ไง
SSD นะ
อืม
i7 i5 Gen 11 นี่
แรม 8
RAM 8 GB
อืม
กี่คอร์ G test เอา CPU นะพี่
อื ม
ดิสฮาร์ดดิสตรงนี้ ฮาร์ดดิส NVMe ก็ฮาร์ดดิส
อ๋อตัวนี้เป็น NVMe
S 128 512นี่หว่า
ไม่ร้อย
SSD ด้วยเห็นไหม
512เหลือเฟือดู CPU นะครับ CPU
เขาบอกให้เขาซื้อแค่ 512 ไง
GPU เหรอครับ CPU
SSD อ่ะ สรุป SSD ใช่ไหม
ใช่ SSD โอ
ยอด
Gen 11
้
ย่า
นะ
Gen 11นะครับดู Task Manager ดิดู process นะ ดูคอวิ่งครับดูคอวิ่ง โอ้สวยมากบางชิ้วเลยนะ เปิดปุ๊บมาปั๊บ เอ้า ต้องคลิกขวานี่
อืมเนี่ย
เอาตัวนี้ นี่ change Logic Process นี่ครับ เอาโปรแกรมนี้มา test ได้ไหม ฮาร์ดดิสก์ Crystal ฮาร์ดดิสก์ได้ test ความเร็วของไอตัวเนี้ยฮาร์ดดิสก์ตัวเนี้ย จริงจริงมีใช่ไหมมีไหม
มีป่าวะ ที่ตั้งดิสไม่มีมีแต่ HD
โอ้มี HD ไม่เอาดิ
นะ
เอา Crystal ฮาร์ดดิสก์มีไหม
ไม่มีอ่ะพี่
เดี๋ยวไปโหลดก่อนดีกว่า นี่ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบ speed กัน เราจะทำการ test ครับในโปรแกรม Crystal Disk Info อันนี้ไม่ใช่ Power อะไรนะ ดู speed ครับ NVMe ของอะไรวะเมื่อกี้ Samsung เหรอวะ
มีในแต่ NVMe ของ Intel NVMe Intel ครับ
อ่ะยังไม่ เจอ
Read not found ครับ
run admin ดิ ไม่เจอไงมีสิทธิ์เข้า เฮ้ย
อืม
ทำไมไม่ได้
อืม มันไม่ได้เนี่ย
เป็นจะมาได้ speed ครับตัวนี้ นั่นแหละ
เวอร์ชันใหม่กว่า
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวเป็น mark speed sequence ของฮาร์ดดิสก์
อืม
นี่แหละเอานี่เราทำฮาร์ดดิสก์เลย
อ๋อ
test เลยออเลย เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ผลการทดสอบฮาร์ดดิสก์ NVMe ของ Intel ใช่ไหมเมื่อกี้
Intel ครับ
จริงเหรอวะ
อืม
โอเครอมันเสร็จก่อน โอ้มาแล้วครับ1,300
อืม read 1,300
โอ้มีขึ้นมีขึ้น เอามีลงด้วย
มันหาค่าเฉลี่ยนะสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวมาดูข้างๆต่อโอ้โห
เดี๋ยวมาดูค่าตอนเสร็จอ่ะ
จอไม่บางจริง ตอนนี้ อยู่นอกกล้อง มีไฟคีย์บอร์ดเลยนะครับนี่
เครื่องใหม่อ่ะ
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
รุ่นใหม่ครับ มีไฟคีย์บอร์ดมีฟังก์ชันปิดไฟไหม
ไม่มี
มีดิ ลองดินี่
ไหนอ๋อนี่เลย
เอากดนี่ครับ
ไม่
นี่เลย
เออ
นี่มันสว่างให้จอไหมอ่ะ
3,000
เจดึบเจดึบ
นี่ว่ากดเฉยๆวะ
อันนี้มันเอาไป test ฮาร์ดดิสก์เนี่ย
ใช่พี่ใช่
อ๋อ นี่ไงเนี่ยคีย์บอร์ดปิด
ปิดแล้วเนี้ยอ๋อต้องสลับไปเรื่อยๆ เฮ้ยทำไมค่าไลมันน้อยวะ
ไม่เท่าไหร่ แต่ read อ่ะเร็วใช่ไหม
ใช่
SSD read เร็ว
มันมีรุ่นที่มัน write สูงกว่า ไม่เยอะพอกับ read เนี่ย ทำไมรุ่นนี้อ่านน้อยกว่าดิ
ไอ้ 167 เนี่ยติดอยู่นะแต่เขาใช้ทำอะไรไม่รู้
ไป write น้อยกว่าดิ
นี่ไง
เพิ่มเติมครับกดเฉยๆไม่ต้องกดฟังก์ชันนะ นี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นั่นเห็นสุดแล้วสว่างแค่นี้
อ๋อแล้วก็กดไปเรื่อยมันจะเดียบดับเองใช่ไหมโอเค
ปิดนี่ นั่นเนี่ยสว่างมันระดับหนึ่ง
เปิด
สอง
สอง
สาม
สาม
167ก็ดูอยู่ตัวเนี้ยมันติดอยู่นะ ออนไลน์ มันไม่ออนไลน์ตั้งแต่ปี 2020 แล้ว170 170 170ก็เหมือนกัน 170นี่มันโน้ตของใครวะเนี่ย
อืม อ๋อนี่มีบอกว่าอะไรบ้าง
อยู่คนเยอะมาก
ธรรมดา อะไรนะมันคืออะไรนะ S E Q จำไม่ได้
ไม่รู้แต่ว่าวิ่งระดับ 4K เนี่ยมันได้แค่นี้
PA server
เอาดูดิพี่จำไม่ได้แล้วว่าฮาร์ดดิสก์ของอะไรนะ
นี้โทรทัศน์
Intel
จริงปะเปิดดูรอบนึง
โทรทัศน์เครื่องแต่
อันนี้ครับก็คือระดับ write อ่านอยู่ที่1393แล้วก็ write อยู่ที่ 784ครับ
แต่นี้ เออไปสวิตช์ใช่ไหม เออแล้วมันไม่กินทำไมวะ
เราจะดูว่าตัวเรามีตัวไหนจำไม่ได้แล้ว เป็น Intel SSD
ปุ่มของสวิตช์
DE A D P E K N W 512 กิกนะครับ ก็ ได้ระดับนี้โอเคเรียบร้อยครับ